สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามครับ วันนี้อยู่ช่อง mhen789 วันนี้ผมจะเล่น Bedwars ครับ Bedwars วันนี้อ่ะผมไปดูคลิปมาครับ คลิปของวันที่6ครับ คือแต่เล่นชอบเล่นฐานนี้มากอ่ะ เอาล่ะสีเสียวกันครับตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บผมไปห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวผมค่อยมา ท่านผู้ชมผมอยู่สีอะไรเนี่ย ผมยังไม่ทันดูเลย yellow มั้ง green เหรอ ผมอยู่สี่คน โอเค อุ้ยผม พอเล่นได้อยู่นะครับ เกมนี้เล่นภาษาเนาะ ผมไม่รู้นะแต่ผมชอบเก็บ diamond ก่อนดีกว่า ผมจะเก็บ diamond ก่อนแล้วกัน เพราะไงบล็อกผมก็เหลือครับ เฮ้ยมาแย่งผม มี ปล่อยให้เพื่อนเก็บไปอ่ะ แต่ผมไปขุดเตียงดีกว่า เห็นเพื่อนเล่นสายหลายสายใช่ไหม ผมก็จะบุกเตียงบ้างอะ เออ เห็นแล้ว เดี๋ยวผมป้องกันเตียงก่อน เอาดิ เอาดิ กั้นเตียงทันครับ เดี๋ยวผมเก็บฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ผมรีบไปหน่อยมั้ง ไม่ผมรีบตีแล้วครับตอนนี้ ผมเร่งตีแล้วตอนนี้ ทีมไหนไม่อุดก็ตายไปครับ เพื่อถ้าอุดไม่ทันค่อยว่าทีหลังครับ อุดช้าก็ไม่รู้เรื่องครับ เฮ้ยแล้วเพื่อนฆ่าไปได้ไงเนี่ย โอ้ยถ้าเกิดโอ้โหดาบเพชรโอ้โห ดาบเพชรแตกนี่ฮาครับคือฮากันหน่อย นี่2 นาทีเตียงแตกกันหมดแล้วครับ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเป็นเจ้าอีกแล้ว ผมเป็นเจ้าแห่งยุทธภพ ผมเป็นเจ้าแห่งยุทธภพ ดาบเหล็กแล้วไงอะ ดาบเหล็กแล้วผมก็ไม่กลัวครับเหล็กหรือเพชรหรือว่าได้ มันก็ไม่มีประสิทธิภาพครับเดี๋ยวผมล่าเบคอนก่อนดีกว่า เบคอนไปหนึ่ง อืม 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 ผมตีเร็วมากบอกก่อนถ้าเกิดเรื่องตีผมต้อง คือแบบอันนี้เร็วสุดเลยนะครับ คือแบบผมเร่งบุกอะครับเร่งบุกมาก เอาก็ไม่ใช่เร่งบุกนานด้วย คือแบบพยายามอย่าให้นานครับ ว่าไงก็ซ่อนหนีแล้วก็หนีไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมอัพค่าดาบอย่างเดียวเลยดีกว่า ผมจะอัพแค่ค่าดาบเอาดิ อือหือ ที่นี่มีการทิ้งเอมเมอรัลด์ไว้ครับ ผมก็จะไล่เก็บเอมเมอรัลด์ละ นะครับขอป้องกันเอาไปก่อนเลย เอาค่าดาบก่อนเถอะครับ 3ไม่ครับผมจะพยายามไล่เก็บเลย อยู่ไหน คือแบบไม่ออกมามันก็ไม่หัวครับ คือแบบผมเร่งบุกไปมั้ง คือผมไล่ฟาดติงทีละเตียงสองเตียงออกไปก่อนครับ คุณ ฆ่าเลยฆ่าไปเลย นี่ช่วยอัพนี่ ตายชนะครับ เอ้า ไม่ตายครับ ไม่ตายเฉย แม่เขาไล่ตามกันไปเองครับ แล้วข้าดาผมก็อัพให้แล้ว เออ จีครับ easy เพื่อ easy เกินไปหน่อยตานี้ จบคลิปเพียงนี้เหรอ โอ้โห อย่าเพิ่งจบครับ โอ้โห ยังเล่นไม่ถึง3 นาทีครับ จบเร็วเกิน ไม่ครับ จบเร็วจะไม่หนุกเดี๋ยวผมเล่นเห็นมีคนเล่นเยอะครับ เดี๋ยวผมเอาเพื่อ ไม่ผมเห็นคนเล่นเยอะมาก ผมเลยจะเอาเว้ยครับ เห็นมีคนเล่นเยอะ คือแบบใครเล่นเยอะผมก็จะเป็นด่านนั้นอะ แล้วพี่อะ Blox Fruits อะโอ้โห คือตอนแรกผมจะคิดทำอันนี้นะ ทำอะไรครับ คือแบบ ถ้าเกิดได้20ไลค์เดี๋ยวผมจะเล่น Minecraft ดูนะ ถ้าเกิดผมหาได้นะ คือผมต้องหาเครื่องมาทำอะ Minecraft มันต้องใช้ Google Play อะผมเคยเห็นนะ ช่องเดี๋ยวพิมพ์ช่องก่อนนะ MH ผู้ติดตาม25 MV Light TV เนี่ย MV Light โอ้โห MV Light ยังต้องหนักสาการหนักอยู่ครับ ทุกคนเห็นเหมือนไม่มีคนดูใช่ไหมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามครับวันนี้
คน ดูคนกดไลค์17 18ครับ เอาดิ คือแบบซักช่องไหนได้หนึ่งช่องครับ ช่วง คือช่วงอันดับหนึ่งอย่าเพิ่งแซงครับ อีก10 ปี100 ปีล้านปีครับ ช่อง คือแบบเราต้องตั้ง SPD ไว้ก่อน เป้าหมายของผมรู้ไหมเป้าหมายของช่องผมคือได้ 1,000 subscribe ก่อนครับ อันดับแรกอะผม 1,000 subscribe เสร็จใช่ไหม ผมก็จะซ้อม ผมก็จะมีแผนของผมต่อเลยตอนเนี้ย พอผม 1,000 subscribe เนี่ย ผมจะทำอะไรดีอะ ก่อนอันดับแรกคือแบบอยากทำแจก ID 1 ID แล้วตอนนี้เพื่อนมีคนบุกมาหาฐานผมละ โอ้อย่าเพิ่งบุกมาดิเพื่อน อย่าเพิ่งบุกเร็วเกิน เพื่อนเราก็บุกเร็วสมัยนี้บุกเร็วกันด้วยครับ ผมฟังเพชรไปแล้วกัน ไอตัวโกงโอ้โหตัวโกงอีกโอ้โหป้อมปืน เฮ้ยป้อมปืนก็ผมสำหรับผมถือว่าไม่โหดเลยนะครับ เพราะอะไรครับโอ้โหถ้าเกิดไม่ควบคุมเองก็ทำไม่ได้ครับ สำหรับผมถือว่าป้อมปืนไม่โหดเลยนะถ้าเกิดไม่ควบคุมเองอ่ะ คือโคตร กระ ไม่ต้องพูดนะครับอีกคำหนึ่งไม่พูด ไม่อยากพูดอย่างอื่นนะ เนี่ยป้อมปืนอย่างเงี้ยไม่สะเทือนผิวผมเว้ย ด้วยจริงครับอันนี้เรื่องจริงครับที่ไม่สะเทือนอ่ะ ผมเอาข้ามไม้ก็จบแล้ว ไปเฮ้ยอย่าบุกฐานดิถ้าเกิดบุกฐานมีเรื่องนะ โชด damage แรงเกิน damage ตั้ง35นะครับ เอาดิ damage ว่าผมตก โอ้โห เล่นป้อมปืนนักก่อนนะ เล่นป้อมปืนก่อนนะ นี่ pickaxe เพชรแล้วครับ นี่สำหรับผมถือว่าช้าแล้วนะ นี่ผมได้บล็อกถ้าเกิดผมเอาบล็อกดำมาได้ผมเอาแล้ว นี่ เพื่อนเขาได้ chest 2หรือยังเนี่ยคนพวกนี้น่าจะได้ chest 2ครับ ผมมั่นใจน่าจะได้ chest 2ครับ เฮ้ยอย่าบุกเลยครับอย่าบุกอย่าบุก อย่าบุกครับอย่าบุกไม่บุกไม่บุก ไม่บุกไม่บุก ท่านผู้ชม ผมเกือบตาย ตายจริงอ่ะไม่ต้องพูดตายแล้วกันครับ คือจะทำวิธีอะไรที่มันบุกเตียงได้ครับ ปัญหาคือ ที่
เก็บเอง
เก็บเอง เฮ้ยผมเนียนอะผมรบก็เนียนเลย ไม่ผมเนียน ยิงไม่เห็นจะโดนเลยแม่นมากโคตรแม่นเลยผมยอมรับว่าแม่นมาก ประชดไม่แม่นเลย โอ้โหแม่นจริงเรื่องความแม่นเดี๋ยวผมจัดการให้เลยป้อมปืนนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมยิงให้พังสักทีมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไอ้เจ้าป้อมปืนนี้เดี๋ยวผมยิงก่อนเดี๋ยวเล็งก่อนครับ ยิงตัวฐานมา โอ้ มึงก็ต้องเจ็บมั่งดิ เอาดาบเพชรมาจัดการใช่ไหมนันเชสศูนย์ครับ เชสศูนย์นะเชสศูนย์นะ แถมฟาร์มช้ากว่าผมอีก ผมขโมยที่ฟาร์มเลยไหมครับเนี่ย เพื่อนสู้ๆ คือแบบผมต้องออกโรงเหรอผมยังไม่มีชุดเกราะด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมต้องรีบทำธนูละ มาเอาธนูมาก่อนครับ <coughs> ขี้โกง มา ได้ ตก ชอบขี้โกงเขาบ้างเขานะ ไม่ป้อมปืนนี่โกงเกินครับไม่ไหว ผมขอเรียกว่าป้อมปืนโกงคนอื่นครับ <coughs> ไม่เป็นโกงคนอื่นไปครับ โคตรโกงผมอะ เอาสิถ้าเกิดยังไม่ยิงเองอะ ผมได้เชน3ขึ้นมานี่เป็นเรื่องครับ นี่ โอ้แล้วเพื่อนมันปล่อยทำบ้องอะไรเนี่ย โอ้โคตรเพื่อนโคตรรู้เรื่องเลย ได้เดี๋ยวเราซัดกับทีมนู้นดูครับ <coughs> มา เล่นโกงก่อนนะนี่เล่นปืนเนี่ยผมขี้เกียจมากเลย เดี๋ยวเจ้าคนเล่นปืนอย่างเงี้ยผมเกลียด มันไม่แฟร์กับฐานทุกคนครับ แล้วโคตรแฟร์เลย ถ้าเกิดผมซัดได้นี่ผมจัดการหนักแน่ เดี๋ยวรอหน่อยนะ กอบเพชรอย่างนี้อีกละ <coughs> กอบเพชรเล่นกอบเพชรขี้โกงนะ มา ไม่มีคนละชีวิตครับ แต่ผมว่าผมไม่บุกนะ แม่คนละชีวิตมันไม่คุ้มผมอะ แม่ผมเอาค่าความป้องกันแล้วกันครับ นี่ครับพยายามเล็งที่ป้อมปืนไว้เลย ในเครื่องนะใช่ไหมป้อมปืนนะ พั่วมันลืมไปผมลืม วาย ป้อมปืนขี้โกงผมเรียกชื่อแล้ว ไม่ป้อมปืนอย่างนี้มันขี้โกงคนอื่นครับ มันขี้โกงคนอื่นไป คือแม่22นี่มันขี้โกงมากมายิงไปอ่ะ ขี้โกงอ่ะ โคตรขี้โกงคนอื่นเขาเลย ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์ นี่นี่นี่ นี่นี่ โคตรแฟร์เลยนะเล่นแฟร์มากเล่นแฟร์มาก เออ คุณเล่นแฟร์มากครับ มันควบคุมหมู่ป้อมปืนนักใช่ไหม โอ้โหโคตรขี้โกงเลย มาผมพยายามตีหนีครับ เดี๋ยวต้องเอาค่าหลากมาหน่อยครับ ทีมผมแตกแต่ก็ชนะได้ครับ แต่ไม่เคยโกงเว้ย คือแบบผมเกลียดเจ้าตัวนี้มากกว่าถ้าเกิดมันแจกฟรีนี่มันเป็นเรื่องครับ คือมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับเรื่องใหญ่ด้วย มันเป็นเรื่องครับ คือถ้าเกิดตัวเกมแจกของฟรีมาอย่างเงี้ยผมไม่ไหว แล้วมันเล่นโกงหือมาก มันโกงหือไป เออ ไม่ขุดแล้วครับตอนเนี้ย ผมขุดไปแล้ว <coughs> ถ้าเกิดผมได้กอกเขียวนี่ผมซัดหนักแน่ คือรอดูได้เลยฉาบพินาศอะ เมื่อผมจะอัพ คือแบบเล่นอย่างนี้โคตรแฟร์ขอ เอาสิ ผมเตรียมบอลลูนกันตายครับ ตาย ขี้โกง เราเล่นได้ของขี้โกง วันวันเล่นได้ของขี้โกงเล่นโกงหึงเขาไม่เล่นน่ะ นั่นได้ของขี้โกงอะครับ ก็มีวันเอาแต่เล่นของขี้โกงคนอื่นเขามาก คือมันขี้โกงคนอื่นครับ นี่ ก็วันวันมันเล่นได้แค่ของขี้โกงครับ คือตอนนี้สถานการณ์พลิกครับ ยังไงผมก็ชนะได้มั่นใจเลย เล่นแฟร์จริงนี่คือแพ้ผมอะ เอาสิ ไม่เดี๋ยวผมอัพค่าดาบโหดเลยครับเนี่ย หาย คือค่าดาบกับค่าปืนครับ มา ไม่ผมจะบุกฐานแล้ว คือแบบพอผมบุกฐานด้านนี้คือเพื่อนอย่าบุกอย่าบุก ตัวป้อมปืนยังอยู่ครับ เดี๋ยวขุดปุ๊บเดี๋ยวผมจัดการเลย พอป้อมปืนขุดก็แพ้ครับ ไม่มันทำให้ผมกระเด็น มาสิ นี่ครับ โอ้โหร้อยธนู โอ้โหโคตรขี้โกงเลยเจ้าธนูนี่ เดี๋ยวได้รินรบธนูเทพครับ คือแต่ได้รินรบธนูเทพนี่แกเข็ดครับ ผมจะทำธนูเทพขึ้นมานะครับ ไม่ต้องดีกว่าผมจะเอาธนูนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาธนูโกง เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ โอ้ย มา จัดหนักครับ คือคราวนี้เล็งไกลได้แล้วคราวนี้จบแน่ รอวันตายครับไม่ต้องห่วง คือแบบผมไม่ฟาร์มอันนี้เลยไม่ฟาร์มเลย ยังไงก็ได้ชั้นหนึ่งครับ เอาสิ ขอโทษนะเพื่อน เราขอโทษนะเราเชื่ออะไรแม่ คือแบบผมขอโทษจริงๆนะเนี่ยเพื่อนผมนะ ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนวาง คือขอโทษจริงๆอ่ะ ผมจำเป็นต้องเคลียร์ตี้เนี่ย นี่ครับ ธนูสวน22คือจำเป็นต้องสวนครับเอาจริงนะผมจำเป็นต้องสวนจริงๆ คือขอโทษเพื่อนจริงๆนะเนี่ย คือผมไม่อยากแพ้อ่ะ ผมฆ่าตัวตายก็ได้ ผมขอจบพี่เชนนี้ก่อนก็แล้วกันครับไม่เป็นไรเพื่อนของผมโทรมาจริงๆผมขอจบพี่เชนนี้ของที่มากดไลค์กดติดตามกดแชร์สวัสดีครับ